ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเฌอฟ้า เลอธนโชติ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนพเดิมศึกษา หนูรู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆค่ะ ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านศีลธรรม คุณธรรม และจริยธรรมในครั้งนี้ รางวัลนี้เป็นรางวัลระดับประเทศที่มีความหมายเป็นเกียรติประวัติสำหรับหนูและครอบครัวมากค่ะ หนูรู้สึกภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นหนึ่งในเด็กและเยาวชนที่ทำชื่อเสียงแก่ประเทศชาติ นอกจากนี้หนูยังรู้สึกว่าตนเองโชคดีมาก ที่ได้มีโอกาสเข้าพบและรับฟังโอวาทจากพณท่านนายกรัฐมนตรี รวมทั้งได้รับโล่รางวัลและของที่ระลึกอันมีคุณค่าจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกด้วย หนูขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเป็นอย่างยิ่งที่ได้ให้ความเมตตาและกรุณาคัดเลือกหนูให้ได้รับรางวัล รวมถึงได้จัดงานในวันนี้ให้อย่างดียิ่ง หนูจะจดจำไว้ในใจไม่รู้ลืม หนูขอตั้งปณิธานว่าหนูจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนด้วยความเพียรพยายาม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม ประเทศชาติ สร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อส่วนรวมต่อไปค่ะ
น่ารักมากๆครับขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ
เป็นความในใจนะคะ จากน้องเชลฟ้าซึ่งเป็นผู้แทนของเด็กๆและเยาวชนในวันนี้นะคะ ที่ได้เข้ารับโล่รางวัลค่ะและ
ใช่ครับ ใช่ครับ